ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 ตำรวจภูธร จังหวัดลำปางค่ะ ไปนำหมายจับ กุมชายอายุประมาณ 40 ปีภายในโรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองพะเยา เขาตกเป็นผู้ต้องหาฆาตกรรมชายอายุ 63 ปีเสียชีวิตที่บ้านพักในจังหวัดลำปางเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เบื้องต้นตำรวจนำตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยาเพื่อสอบปากคำและบันทึกจับกุมก่อนส่งตัวไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรเขลางนครจังหวัดลำปาง คดีนี้ตำรวจได้หลักฐานสำคัญเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่ผู้ก่อเหตุเข้าไปในบ้านพักของชายอายุ 63 ปีในหมู่บ้านไร่สันติสุขตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองลำปาง โดยที่ชายอายุ 63 ปีไม่ได้มีท่าทีตกใจค่ะก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะทำทีใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ฉวยโอกาสใช้ของแข็งที่พกมาด้วย กระหน่ำตีศีรษะของชายสูงวัย 6 ครั้งจนหมดสติแล้วขโมยทรัพย์สินหลบหนีไป ตำรวจสอบสวนทราบว่าชายในคลิปภาพเป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลปงแสนทองเปิดร้านขายบะหมี่อยู่ที่ตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปางจึงได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนส่วนสาเหตุตำรวจยังอยู่ระหว่างการสอบสวนแต่เบื้องต้นพบว่าผู้ต้องหามีรายชื่อเป็นผู้กู้ยืมเงินจำนวนหนึ่งจากผู้เสียชีวิตรวมถึงการสอบสวนในส่วนของทรัพย์สินที่โจรกรรมก็อยู่ระหว่างติดตามว่าเอาไปไว้ที่ไหนค่ะ